กระทะพี่น้องแซ่บๆเลย
เย็นไว้มันสิบูดนี่
เอาแก้วมาก่อน
เออสิกินอยู่นี่ล่ะ
ว้ากินหมูกระทะก่อนยังกินของหวาน
เออ เอาไว้นั่นล่ะ
เบลไปออกคลิปกับแมงแม่เบล
อืม
ไม่ออกนะไปไปกินโชว์แล้วอีแหละ
แม่ถูกแล้วเหรอ
กำลัง
อีแม่นั่งเลยนี่ แม่
อืม
ขายแม่นี่อีห่านี่
อืม หมูกำลังจืด
ตักให้ลูกมึงแน่มึงก็ซัดซัดเอาเนาะลูกมึงละแนมเบิ่งแนมเบิ่งอยู่
เนี่ย ตั้งอย่างขนาดสุก
อันบ่สูงกินได้เมียงหยังอะเนี่ยอันนั้นน่ะกุ้งนะเอาให้ลูกมึง นั่นว่าแต่กูเอิ้นกูมึงเบิ่งดู มาเบิ่งมันสิบี้ขวดออกมา
อร่อยไหม
ใช่
อืม แต่มันเหนียวเนี่ย
แม่แม่หนู
ผู้หนึ่งปิดผู้หนึ่งเปิดอู้กูนายครอบครัวนี่ จักมันฟังอหย่างแต่สมัย ผู้เฒ่าสามคำ แม่แม่แม่
นี่พี่น้อง
แม่
จมให้กันโดนๆเนาะเด้อพี่น้องเขาสิเลียจะไล่ถ้วย
แม่แม่เอาอันนี้ออกแม่อยากกินหน่อยหนูลืมไป เอาได้แล้ว
ไหนหนูเอาจานไหน
จานนี้
นี่พี่น้อง
ขาไก่ปิ้งเดี๋ยวต้มพวก
อืมว่าจานไหน
เอาจานหน่อย เอาจานหน่อยพี่ จานหน่อยพี่แม่
ไป
เอาอะไรนะเอากุ้งกุ้ง ไม่จ้ะ
เนี่ยพี่น้อง
หนูบ่มีกุ้งเลย
หนีอะไรมันหนีแม่พัดหนีแม่
แม่หนูขอเอากุ้ง
เออ ให้มันสุกก่อน
อีแม่บอกไม้แม่หนีเดี๋ยวนี้เสะ อีห่านี่แม่ นี่แม่สุดตีนเลยมันเลย มาวนคนกินอยู่แม่เสะ โอ้ตี แม่กินแม่
เอา
ทำดีพี่น้องเอาแม่ หาอย่างสี่ตาหน่อยใจโจ๊กขาวเนี่ย เอาไม่มากู
แม่ยังเนี่ย